ชูริเคนไปครับ ชูริเคนใส่ปาจิตัวนี้ กัสมาเพื่อ active ความสามารถของ Silvally แล้วก็คอนเซเดโอเค Water Shuriken ใส่กิราติน่าตัวนี้ซะ นี่แน่ แล้วก็ Brave Bird ไปครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Silvally อีกแล้วนะครับผม แต่ครั้งนี้จะเป็น Silvally ที่จับคู่กับ Greninja นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของ deck ก็ง่ายๆนะฮะ เราจะเอา Silvally เนี่ยอยู่แนวหน้าเนาะคอยทำ damage ช่วงต้นเกมนะครับ ในขณะที่เราจะมี Greninja เนี่ยเป็นตัว damage เสริม คอยยิงคอยตอดอยู่ด้านหลังนะครับผมอาจจะยิงแล้วก็เอาไซรัสดึงมาหรือว่ายิงเพื่อเติม damage ที่ขาดไปนะครับ แล้วก็หลังจากที่ Silvally ตายไปเนาะเราก็สามารถเอา Greninja เนี่ยมาปิดตัวหลังได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นง่ายนะครับผมและก็ค่อนข้างสนุกนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ และก่อนที่จะไปดู gameplay กันก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด deck ใหม่ๆในทุกวันนะครับโอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับปูมาฮะเริ่มคนแรกอ่าฮะขอ Silvally เปิดได้หรือไม่ สวยงาม เจอไฟฟ้า โอ้ น้องชิงนะฮะ เรา research ชึบชับ โอเค อ๋อเคโรมัสึ เอ๊ะเคโรมัสึหน้าตาแปลกๆ end turn ไปฮะ โอเคเขาจั่วด้วยบอลทองแสบตา เขา research โอ้โหเขาจั่วยับเหมือนกันนะครับเนี่ยเกมตาแรกของเขาเนี่ย อือฮึ โอเคฮะ น่ากลัวฮะเขาอาจจะมี X Speed แล้วก็ เอาเซราโอล่ามาตีได้เลยนะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นอย่างนี้ ไปละการ แต่ปัญหาคือ Where's my Keromatsu ฮะ อ่าฮะ โอ้ มีพิกาชูด้วย การ์ดในมือจะไม่ค่อยมีประโยชน์แฮะ โอเค ผมแปลง Silvally ไปเลยนะฮะ ตีไปก่อน อ่าฮะ ไอโอโน อาจจะดีหรือเปล่านะ โอเค กบมาละหนึ่ง กบมาละสอง อึ๊บเข้าไป อ่าฮะ ติดจี้ให้ Silvally นะฮะ แล้วก็ Research แล้วก็ตีไปเลย เอาจริงเมื่อกี้ถ้าเขาเลือกติดจี้ให้ปาจิริเสือผมน่าจะ ลำบากกว่านี้นะ แต่เขาดันไปติดจี้ให้ ตัวอื่นแบบนี้น่ะ โอเคครับ GG อ่าฮะ ชูริเคนไปครับ ชูริเคนใส่ปาจิตัวนี้ กัสมาเพื่อ active ความสามารถของซิวิลี่ แล้วก็คอนเซเดโอเค สวยงาม โอเคฮะ เริ่มคนที่2เจอกับไฟอ่ะฮะ เรามี Type Null เริ่มตัวแรกนะฮะ ถือว่าดีอยู่ เขาก็ Type Null เหมือนกัน โอเค เขาเล่นคู่กับตัว Blacephalon นะฮะ อ่าฮะ ไอโอโน ชึบ ชาร์ป โช เช โอเค ผม Professor ไปเลยครับ ปึ๊บ ฮับ อือฮึ มีน้องกบมา2ตัว แล้วก็ตีไป ขอ40 damage ไม่ได้ แม่ ไม่ช่วยเลย โอกาดิออนว่ะ โอเค ชืบ สวยงามมาก โอเค ขั้นแรกนะฮะ แปลงซิวารี่ แปลงน้องกบนินจา ผมต้องใช้มาเลยว่ะ กลายเป็นช่วยให้เขา มือดีขึ้นนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ มาไปครับ จาก2กลายเป็น3ใบเฉย ผมช่วยพี่แบบสุดๆ อุ๊เข้ามา โอเคครับเขาเอาบลัสฟลอนตัวนี้ขึ้น มีโปเกบอลอีกหนึ่งนะฮะ Research โอเคแสดงว่า เทอร์นี้เขาจะไม่มี ลูซามิเนะนะฮะ เอาล่ะ ผมชูริเคนใส่ตัว ไทม์นูตัวนู้นไปนะฮะ แล้วก็ Brave Bird ครับ ไม่ใช่ Brave Bird สิ Brave Buddy Brave Bird อีกท่าหนึ่ง โอเคเขาลูซามิเนะเนาะ อ่าฮะ น่าจะ GG นะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย ไปน้องกบ โอเคครับ ยิงชูริเคนไป แล้วก็คอนเซเด้ไปเลย สวยงาม โอเคครับ เริ่มคนที่2 เจอกับมืด อ่าฮะ ชึบ เราลงไปให้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวโดนสลับมือ โอ้ นี่มัน deck cooking อะไรกันครับเนี่ย เป็น deck burn กับพิษที่ผมเคยทำหรือเปล่า เป็น deck burn พิษหรือเปล่าเนาะ อือฮึ คอมมูฮะ อ่าฮะ โอเค ผมจะ โปเกบอลไปก่อน แล้วก็ตีไปฮะ แม่ไม่สวยเลย อุเข้าไป อือฮึ โอเคเขา research นะฮะ อยากได้ research บ้างจัง อือฮึ X Speed ครับผม โอเค มี Helmet นะฮะ โอ้ย สวยงาม นี่มัน ความสวยงาม ปึ๊บ ไป แปลง Silvally ไปครับ Water Shuriken ใส่ตัวดาร์กไรไปเลยนะ นี่แน่ กัสมาไปเลยครับ แล้วก็ตีด้วย100 damage ปุ๊เข้าไป ว่าเขาเอาขึ้นมาเลยเหรอ ทำไมพี่เอาขึ้นมาเลยล่ะ อ่าฮะ เฮ้ย พี่ดูแคลนเกินไปหรือเปล่า อ้าว แต่ผมก็ทำอะไรพี่ไม่ได้วะ อือฮึ แต่ก็น่าจะ GG แล้วนะฮะ คิดว่า เดี๋ยวนะ เขาจะเอาทุกตัวที่ใช้พิษได้ ใส่มาในเด็คนี้หมดเลยเหรอ โอเคฮะ น่าจะ GG ละ ไป น้องกบ น้องกบ ขึ้นไปตี โอเค ชีชีเวนเพลย์ฮะ โอเค เริ่มคนแรกฮะ เริ่มคนแรกเจอกับพลังจิต อ่าฮะ เราลีดด้วยไทป์นูแบบนี้ถือว่า ดีงามพระราม8 โอ้เป็นกิราติน่าด้วยนะฮะ ชึบ โอเค ผม research ก่อนดีกว่าเนาะ อยากได้โปเกมอนหลายตัว โอเค เราได้2โปเกบอลนะฮะ ชึบ มา เรามี Type Null แล้วก็มี หนองกบ เป็นเทิร์นโดไปฮะ อือฮึ โอเคฮะ เขาเล่นคู่กับลูนาร่าเลยเนาะ โอเค ปึ๊บ ผมจะ ยิงไปที่กิราติน่าก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ใช้การ์ดิออน ดึง Silvally ขึ้นมา แล้วก็ ตีไปก่อน โอเค อือฮึ เอาโปเกบอลต่อเนาะ เขาแปลงร่างเลี้ยว โอเคฮะ แต่ turn นี้ยังไงผมก็ต้อง ฆ่ากิราติน่าเนาะ Professor ครับ Water Shuriken ใส่กิราติน่าตัวนี้ซะ นี่แน่ แล้วก็ Brave Bird ไปครับ ตอนนี้ผมใช้2 Professor แล้วปะ ใช่ เหลือ5ใบนะครับผม โชคดีที่ลูนาร่าเรา เอ้ย เขาจะตี Silvally เราไม่ตายใน turn นี้นะ โอเค ปึ๊บ มา มาผมยิงไปก่อนครับ ถ้ามาแล้วเขาได้การ์ด heal นี้มันจะเศร้าอยู่นะ ตีไปก่อน 100 damage จื้อ โอเค เอ้ย ลูนาร่าก็สู้ไม่ไหวนะครับผม โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ deck Silvally จับคู่กับ Greninja นะครับผม ก็เล่นง่ายแล้วก็เล่นสนุกนะครับผม เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะฮะ ยังไงถ้าดูกันมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro นะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ